สวัสดีครับผู้บ่าวเจแปนครับ มากินข้าวเที่ยงน้ำ บ่าวเจแปนเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้วันหยุดครับ มาเบิ่งว่าผู้บ่าวเจแปนในหยังกินข้าว ครับผู้เดียว คิดอยากครับมื้อนี้บ่ได้กินดนแล้ว นี่ครับ อาหารสิงโตครับ อันนี้ก้อยขมครับ อันนี้ย่างเสือฮ้องไห้ครับ เห็นบ่ครับ ย่างเสือฮ้องไห้ จะแซ่บบ่ครับ นี่แจ่วขมครับ อันนี้ก้อยขมครับ อันนี้ซอยจุครับซอยจุ มาครับ มาแซ่บๆกันครับ มาเด้อบ่ได้เพิ่นกินข้าวกันได ครับ หิวข้าว อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับครับ นั่นน่ะ งัวเป็นโรค งัวเป็นโรคแต่ว่าญี่ปุ่นบ่เป็นครับ อืม เยี่ยมทนไทย อืม ตามด้วยผักกาด อืม ครับครับ นี่นะก้อยขมมันนะ มากินข้าวเหนียวครับก้อยขม อืม ครับ อืม ครับครับ ย่าง จุเกียว อืม ครับ ผักชี ครับครับมา อืม ตายบ่เสียดายครับได้กินนะแซ่บๆ อยากหยังก็กินเด้อครับอายุเฮามันสั้นครับเดี๋ยวนี้ อยากคืออยากกินหยังแซ่บๆกินโลด งูซื่อก็ตายหรอกคนตาย ไปขะล้ำนั่นขะล้ำนี่ ตายแล้วก็บ่ได้กิน คนที่ตายก็ตายหรอกครับ นั่งกินข้าวซื่อๆก็ตายหรอก ต้องอยู่ ในโลกปัจจุบันให้มันได้ครับบ่ต้อง ซีเรียสกับมันหลาย กะล้ำนั่นกะล้ำนี่อันนั้นก็กินบ่ได้อันนี้ก็กินบ่ได้ ผลสุดท้ายก็ตายซื่อๆ กะล้ำเท่าใดแฮ่งแฮ่งเป็น ครับ โอ้เถอะ แต่ผู้ว่ากินหยังอยู่กับยังเป็น อืมแซ่บครับ แซ่บแซ่บ นะ คือย่านก็แต่คนเนี่ย อืม มาเก็บแปนนำกันนะ อืม อืมครับครับ ผักโป๊ะ อ่าอืม อืมเด็ดเด็ดเด็ด ล้ำหลายครับบ่ดีครับ เอาขาดสารอาหารแห้งไปไง อืม เทียมโทนเนี่ย ใส่มันเข้าไป คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก็ได้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ